สวัสดียามเช้าทุกท่านค่ะเป็นอย่างไรบ้างฝนตกบ้างหรือยังใครตกแล้วมารายงานกันหน่อยหรือใครร้อนมากก็มาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะวันนี้พามาฟังพยากรณ์อากาศประจำวันนี้ 19 พฤษภาคม 64 บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้นกับมีฝนตกหนักบางแห่งก็รอรุ้นกันดูค่ะสำหรับบริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรส่วนอ่าวไทยคลื่นสูง 1-2 เมตรและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสูงมากกว่า2เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะมาเช็คฝุ่นละอองกันหน่อยในระยะนี้ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นทำให้การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันยังคงอยู่ในเกณฑ์น้อยถึงปานกลางค่ะมาดูพยากรณ์อากาศภาคเหนือกันเลย ภาคเหนือมีอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนอง120ของพื้นที่และมีลมกระโชกแรงบางแห่งเน้นที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนพะเยาน่านพิษณุโลกเพชรบูรณ์และตากอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 35-39 องศาเซลเซียสเรียกว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวค่ะมาดูที่ภาคอีสานกันบ้างจะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองถึง70% ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งเน้นที่ชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดยโสธรมุกดาหารอำนาจเจริญ โคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34-36 องศาเซลเซียสจ้าภาคกลางจะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่เน้นที่ราชบุรีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีอุทัยธานีชัยนาทนครสวรรค์และลพบุรี อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-37 องศาเซลเซียสจ้าภาคตะวันออกจะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่เน้นที่นครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-36 องศาเซลเซียสจ้าทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสูงประมาณ2เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองถึง60% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นที่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34-35 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสูงประมาณ2เมตรจ้าภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองถึง70% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นที่ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-32 องศาเซลเซียสจ้าทะเลมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสูงมากกว่า2เมตรกรุงเทพและปริมณฑลจะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง30% ของพื้นที่ส่วนมากจะเป็นช่วงบ่ายถึงช่วงค่ำนะคะอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34-37 องศาเซลเซียสจ้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย